ติดตามใน TikTok ไม่ถึง พัน คนสักที วันนี้หลายคนรู้สึกว่าท้อแท้ เปิดตะกร้านายหน้าไม่ได้สักทีนะครับ เพราะผู้ติดตามไม่ถึง พัน คนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีไหนบ้างนะครับที่คุณสามารถทำได้นะครับ เอาไปปรับใช้กันนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผม Kru Kun นะครับ วันนี้ถ้าหากคุณอยากจะมาทำนายหน้า TikTok นะครับ เกณฑ์ขั้นต่ำของเขาคือผู้ติดตามนะครับต้องมี พัน คนนะครับ คุณจะต้องอายุมากกว่า สิบแปด ปี และคุณไม่เคยทำผิดกฎของชุมชนนะครับ ซึ่งไอ้ประเด็นหลักๆที่เราเป็นปัญหากันมากๆเลยนะครับคือเรื่องของการสร้างผู้ติดตามให้ครบ พัน คนครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมีวิธีการนะครับที่จะช่วยทุกคนครับผู้ติดตามถึง พัน คนได้แบบง่ายๆเลย และวิธีการที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกให้เหตุผลให้นะครับ ใครสนใจแล้วทุกคนติดตามกันดีนะ เพราะว่าผมจะเอาเทคนิคนะครับที่มันจะช่วยคุณเนี่ยสร้างผู้ติดตาม พัน คนได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเอาไว้ตอนสุดท้ายนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดโดยเด็ดขาดดูกันให้จบ และอย่าลืมว่าถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรทำเป็นอันดับแรกเลยครับ เมื่อคุณเปิดช่องขึ้นมาครับ คือการทำการติดตามมาติดตามกลับครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการที่คุณเนี่ยไปกดติดตามเพื่อนๆกันมาแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาชอบในเรื่องอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อคุณได้คนเหล่านั้นมาครับ มันเป็นกลุ่มคนที่ผิดกลุ่มเป้าหมายครับ ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังแบบนี้นะครับ สมมติว่าวันนี้ครับทุกคนอยากให้ผมไปกดติดตามใช่ไหมผมก็ใจดีมากเลย ผมก็กดติดตามทุกคน กดติดตามทุกคน กดติดตามทุกคน แต่คราวนี้คุณไม่รู้จักผมครับว่าผมชอบเนื้อหาอะไร คราวนี้สมมติว่าคุณทำคลิปออกมาเป็นคลิปออกกำลังกาย แต่ผมไม่ออกกำลังกายไง ผมก็ปัดคลิปคุณทิ้ง นึกออกไหมคราวนี้นะครับคุณทำคลิปออกมาเป็นคลิปพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนัก เรื่องของเบาหวาน ผมผู้ที่ชอบกินของหวานโอ๊ยทำคลิปของหวานอีกทำคลิปเกี่ยวกับเบาหวานอีกแล้ว ปัดทิ้ง เพราะมันไม่ตรงความสนใจของตัวผมเองไงครับ เพราะผมไม่สนใจนะครับ ผมก็ปัดทิ้ง ผมก็ดูน้อย ผมก็ดูไม่จบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบก็จะเรียนรู้แล้วว่า อ๋อ ช่องเนี้ยเนี่ยนะ ขนาดเป็นเพื่อนกันเนี่ย กดติดตามกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย ยังไม่สนใจเลย ดังนั้นไม่นำส่งดีกว่า มันจึงส่งผลให้กับช่องของคุณนะครับ ยอดวิวเริ่มต่ำลง เริ่มต่ำลง และถูกดองเอาไว้นั่นเอง TikTok จึงจะไม่ค่อยนำส่งนะครับ เพราะว่าโพสต์อะไรไปเพื่อนเนี่ยยังปัดทิ้งเลย เพื่อนยังไม่ดูเลย ดังนั้นไม่นำส่งดีกว่า เนี่ยแหละคือการที่เราเริ่มติดตามมาติดตามกลับ แล้วได้เราได้กลุ่มคนที่ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เรากำลังทำเนื้อหานั่นเองครับ นี่คือข้อแรกครับที่คุณไม่ควรทำครับ ข้อที่สองที่คุณไม่ควรทำนะครับ คือเรื่องของการไปสมัครแบบ seller แล้วผูกบัญชีแบบทางลัดมา ต้องบอกว่าการสมัครแบบ seller คืออะไรนะ seller คือผู้ขายครับ วันนี้ถ้าหากเราจะมาเป็นนายหน้า เราเรียกตัวเองว่า creator หรือว่าเป็นนายหน้านั่นเอง seller เนี่ยครับ ถ้าหากว่าคุณไปสมัครเนี่ย คุณจะสามารถปักตะกร้าได้เลย คุณจะสามารถไลฟ์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามเลยสักคน นี่คือข้อดีของ seller คราวนี้หลายคนน่ะเอาข้อจุดโหว่ตรงนี้ครับมาสมัครแบบนายหน้า ก็คือเอาบัญชีนายหน้าครับ อยากจะทำนายหน้าแต่ไปสมัครแบบ seller ซึ่งมันผิดวิธีการไง มันผิด จุดประสงค์พอมันผิดจุดประสงค์แล้วเนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเปิดตะกร้าได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณอาจจะปักตะกร้าไปได้ทำการขายปักตะกร้าได้ แต่หน้าช่องของคุณนะครับมันจะไม่มีสินค้าโผล่ขึ้นมา เคยสังเกตไหมทำไมหน้าช่องของบางคนในตะกร้าถึงไม่มีสินค้าโผล่ขึ้นมา ผมจะปักภาพไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นว่าแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้แหละจึงทำให้เรารู้ว่าคนไหนสมัครมาแบบ seller คนไหนสมัครมาแบบถูกต้องคือผู้ติดตาม พัน คนนั่นเองนะครับแล้วข้อเสียมันคืออะไรหลังจากนี้ครับถ้าคุณทำไปแล้วช่องของคุณนะที่เป็น seller ที่คุณสมัครมามันมีปัญหานะครับเขาเห็นว่าคุณไม่ค่อย active ในการทำเขาตัดสิทธิ์คุณคุณก็จะไม่มีตะกร้าในอนาคตแบบยาวๆเลยนะครับดังนั้นนะข้อสองตรงนี้ครับผมถึงไม่อยากให้ทุกคนทำเลยก็คือการไปใช้วิธีทางลัดนั่นเองครับคราวนี้เราพูดถึงวิธีที่ผมไม่แนะนำกันแล้วเนาะคราวนี้ครับถ้าเราอยากจะสร้างผู้ติดตามให้ครบ พัน คน คุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับข้อหนึ่งครับคือทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนครับอันนี้เป็นสิ่งที่ basic ที่สุดเลยนะวันนี้ถ้าคุณทำช่องขึ้นมาคุณกำหนดธีมช่องของคุณก่อนว่าคุณจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรแล้วคุณก็ทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ครับคำว่าเป็นประโยชน์คืออะไรให้ความรู้ให้แนวคิดให้เทคนิคอะไรบางอย่างหรือให้ความสนุกสนานนี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันดังนั้นนะถ้าคุณทำคลิปเหล่านี้ครับแน่นอนว่าถ้าคนเห็นคุณค่าของคอนเทนต์ของคุณ เขาจะกดติดตามคุณครับตัวอย่างง่ายๆครับวันนี้ผมอยากจะทำช่องขึ้นมาเป็นช่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านช่วงแรกผมไม่มีผู้ติดตามใช่ไหมผมจะยังไม่ขายสินค้าผมจะทำคอนเทนต์ให้เทคนิคการทำความสะอาดบ้านเช่น เทคนิคการซักผ้าเอาคราบไวน์ออกเทคนิคการทำความสะอาดร่องยาแนวให้มันหายดำเทคนิคการทำความสะอาดโถส้วมที่มีขอบเหลืองผมจะให้ความรู้เหล่านี้ไปก่อนครับและเมื่อคนเห็นว่าเฮ้ยช่องนี้มีความรู้มีเทคนิคดีจังเลยมันน่าติดตามจังเลยคุณสร้างผู้ติดตามขึ้นมาพอครบ พัน คนคุณถึงเปิดตะกร้าปักตะกร้าขายสินค้ากันได้เก็ตยังว่าช่วงแรกคือช่วงของการทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์เพื่อดึงฐานแฟนแล้วคนที่เป็นฐานแฟนของคุณเนี่ยมันจะได้มาตรงกลุ่มครับอย่างที่ผมอธิบายไปตัวอย่างตอนต้นผมดึงคนที่สนใจเรื่องของการดูแลทำความสะอาดบ้านเข้ามาถูกต้องไหมแต่คราวนี้พอผมจะเริ่มขายผมก็จะขายสินค้าที่มันเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านคนเหล่านี้แหละจะเป็นคนที่ซื้อสินค้าของผมครับเพราะว่าผมได้คนที่ตรงกลุ่มมากๆมาติดตามนั่นเองคุณเก็ตหรือยังว่านี่คือจุดประสงค์ว่าทำไมเราถึงต้องสร้างตัวตนให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อดึงกลุ่มคนที่ตรงกลุ่มเข้ามาติดตามเรานั่นเองครับเทคนิคที่สองนะครับที่จะทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยไวรัลแล้วก็ได้ผู้ติดตามเร็วนะครับคือการทำตามกระแสครับแต่การทำตามกระแสเนี่ยมันจะไม่ใช่การเล่นลิปซิงค์ไม่ใช่การร้องเพลงแต่ต้องบิดเอาเนื้อหาของคุณใส่เข้าไปนะครับในตัว เนื้อหานั้นๆผมยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะตัวอย่างเช่นคลิปนี้ครับ คุณเห็นไหมว่าผมไม่ได้แค่วิ่งไปเฉยๆ แต่ว่าผมโปรโมทธุรกิจด้วยก็คือเรื่องของโรงแรมเรื่องของรีสอร์ทถูกต้องไหมจึงทำให้เห็นว่าเฮ้ยคลิปถึงแม้ว่าเป็นกระแสเขาวิ่งวิ่งวิ่งกันแต่เราสามารถดึงกลับมายังธุรกิจของเราได้ เพื่อโปรโมทธุรกิจนั้นๆ ทุกคน get ยังนี่คือการเล่นตามกระแสที่ถูกต้องครับไม่ใช่การร้องเพลงการ lip sync หรือการใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานา ทุกคน get ปะเราจะได้กลุ่มคนที่ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นข้อที่สามครับคือเรื่องของการใช้ template ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่แต่เราต้องรู้จักการปรับนะครับให้มันเหมาะสมกับช่องของเราเนื้อหาของเรานั่นเองซึ่ง template พวกนี้มันจะเป็น template กระแสต่างๆเนาะที่เราสามารถเอามาใช้ได้แล้วมันก็จะสามารถโปรโมทได้นะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างแบบนี้ครับตัวอย่างแบบนี้ครับเราก็แค่เอา template ที่เขาให้มาเนาะเราก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือครับเล็กๆน้อยๆให้มันเหมาะสมกับช่องของเรานะครับเราก็สามารถลงคลิปไปคนเห็นคนรู้สึกว่าน่าสนใจคนก็ติดตามนั่นเองนะครับเนาะอันนี้แหละครับคือวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนได้อย่างรวดเร็วและเปิดตะกร้าได้นะครับหลังจากนั้นการลงตะกร้าเนี่ยมันก็จะเป็นคอนเทนต์เรื่องของการขายและเรื่องของการโปรโมทสินค้าเรื่องของการโน้มน้าวให้คนกดตะกร้าแล้วก็ซื้อสินค้านั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเห็นทางนะครับว่าจะทำยังไงให้คุณปักตะกร้านายหน้าได้เนาะนะครับถ้าหากใครยังไม่กดติดตามกดติดตาม subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับผมชื่อคุณนะครับจะสอนทุกคนในเรื่องของการทำนายหน้าบน TikTok นะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับในการโปรโมทแพลตฟอร์มต่างๆเนาะใครยังไม่กดติดตามการฝากกดติดตามหน่อยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าหากใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สออนไลน์นะครับอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำนายหน้าแล้วเนี่ยผมมีคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สนี้เลยคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สชื่อว่าสอนนายหน้า TikTok มือใหม่นะครับใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหาแนวทางช่องไม่เจอคิดคอนเทนต์ไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกสินค้ายังไงมาขายเปิดตะกร้าไม่เป็นนะครับรวมถึงการคิดเนื้อหายังไงให้มันขายได้เนี่ยคุณไปเรียนในคอร์สนี้ซะเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันรวบรวมมาแบบครบแล้วนะครับสิบชั่วโมงกว่าๆเลยนะกับการเรียนในคอร์สนี้นะครับคุณเรียนซะแล้วเอาเทคนิคไปใช้ครับคุณเรียนแล้วเอาลงมือทำทำตามครับเพียงเท่านี้แหละคุณก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยการลงมือทำของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับคุณมีแนวทางชัดเจนมากขึ้นและคุณก็ได้เทคนิคต่างๆเนี่ยเอาไปปรับใช้เพื่อตีไข่ให้แตกสร้างรายได้กันนะครับหวังว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ทำให้ทุกคนน่ะ สร้างรายได้กันได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นช่วง เพราะว่าหลังจากนี้ครับจะเป็นช่วงที่ TikTok เข้าสู่โหมดยากแล้วดังนั้นเราต้องเดินทางให้ตรงแล้วก็ถูกต้องจะเร็วที่สุดนะครับใครสนใจคอร์สนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาเต็ม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะใครสนใจนะครับให้แคปภาพแล้วทัก ไลน์ แอดไปที่ แอท Kru Kun นะครับเนาะไปที่ ไลน์ แอดเพิ่มเพื่อน แอท Kru Kun นะครับทักไปเลยลงทุนกับการเรียน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับบอกเลยว่าคุณทำอ่ะยังไงคุณก็ได้เงินคืนแน่นอนกับค่าคอร์สนะครับแล้วก็ได้กำไรมากกว่านี้หลายคนได้กำไรมากกว่านี้นะครับเป็นสิบเท่าเป็นยี่สิบเท่าเนาะเจอกันเป็นคอร์สหน้าเจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ